ตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำอุดรนะครับเราจะมาเล่นนะนี่น้องไกอาดู
ไหนอ่ะมาครั้งแรกเหรอ
ใช่น้องมาครั้งแรกแล้วมันถูก
โอดินเคยมายัง
สองครั้งแล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่สองไปไหน
ไม่แต่ก่อนเลยยังไม่ได้คืออันนี้เลยล้างตัว
ไปล้างตัวใช่ไหมไหนดูเสื้อน้องโอ้โหชุดน้องอ้อล้อไหม ไหนเสื้อกาอาไหนชุดว่ายน้ำ สวยไหม โชว์พุงด้วยเหรอดูสิ
จะพาไปลงด้วยแล้วหน่อยจะพาไปลงเลย
อ่ะร้องเพลงก่อน ไกอามาทำอะไรคะมาทำอะไรบอกก่อน อุ้ย
อยากอะไรอ่ะมาแล้วนะที่วัด
แล้วไกอากลัวไหม
ไม่กลัว
ไปอาบน้ำก่อนนะ ไปล้างตัวก่อน ไม่ได้เขาให้ไปล้างตัวก่อน
ไปล้างตัวก่อนไป
มา
ไปตรงไหนนะ
จำได้ ตรงนู้นไงห้องน้ำอยู่นู่นใช่
ตาพร้อมยัง
เก่งก่อนสิ ไม่
พร้อมยัง พร้อมยัง
เดี๋ยวมัดกางเกงก่อนเดี๋ยวกางเกง
ยังพร้อมยังคะพร้อมดิ พร้อมแล้วนะ อ๋อ
พร้อมแล้ว
เฮ้ยไปกันคนไปแล้วนะบ๊ายบาย อะ เอา น้อง
ไหนไปล้างตัวเข้าไป เข้าไปกับกอ หนาวไหมโอดิน ไม่หนาวเหรอ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะทุกคน
แล้วไกอาหนาวไหม หนาวไหม อะไรนะ หนาวตรงไหนอ่ะทั้งตัวเลยเหรอ รอป้าแป๊บนึงป้าล้างด้วยดิ
เย้
เอาไปมามา เล่นสไลเดอร์แล้ว อาลง โอ้ สนุกไหม ไหน ลื่นไหม รอก่อน เนี่ยเรียกแม่กวางบ๊ายบายไหม บ๊ายบายสิ เอาไหม เอาแล้วนะ ไปคุณก็นะ ยืนยืนยืน โอดินไม่เล่นกับป๊ากับน้องสิ
มาพาน้องเล่นอันนี้ดิ
อันนั้นมันใหญ่ไปอ่ะ
อันนี้ไง
คนมันเยอะ โอดินพาน้องขึ้นด้วยโอดิน ระวังน้องลื่นรอก่อน
ป้าดูไหมตอนนั้นน่ะที่จับสไลด์มันมีคนบังอยู่เอาหัว
เหรอ
โผล่มันเตะ
โอ้ยน้องไม่รอเลยน้องรอก่อน
ให้เราไปด้วย
โอดินลงไปก่อน ไป มันไม่ลื่นเหรอโอดินมันไม่เห็นลื่นเลย โอดินเล่นหนูไหมเออไป ไปเร็ว กอาชอบไหมล่ะ พูดพูดก่อนชอบไหม ไม่เอาเดี๋ยวจมน้ำนะให้ป๊าจับมือนะโอเคไหม เดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาดีๆยืนสิยืนยืน แล้วกอไปแล้วนะ เร็ว <laughs> น้องไม่ยืนอ่ะ ไป พร้อมกันนะเดี๋ยวรอโอดินรอก่อนเอายัง ไป กระโดด อ๋อ อ่ะกระโดดกระโดดกระโดด โอ้เออ เอามาคนเดียวมาคนเดียวมา อ่ะรอรับน้องรอรับน้อง เห็นไหม มาคนเดียวกลัวไหม ไหนอ่ะ โอ้อันอันใหญ่มันไหม เอาสีเหลืองน้องเอาสีเหลืองอ่ะ เป็นไงมั่งสนุกไหม กลัวไหมล่ะ กลัวเหรอ โอดินแต่ถ้าตอนที่โอดินให้น้องนั่งตักอ่ะแล้วเวลาพอมันจะถึงพื้นอ่ะโอดินจับ จับน้องแล้วพยายามอุ้มน้องให้สูงหน่อยนะเดี๋ยวหน้าน้องมันจมน้ำ ไปเร็ว เบาๆช้าๆโอดิน นี่นี่นี่ขึ้นนี่ เอานี่ไหมอันนี้ ให้กอพาไปอ่า ไปกับป้าหรือไปกับกอ ไปกับป้าเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไป โอ้ เป็นไงบ้างโอ้โหไหม สระผมดิเอาสระผม
สรุปคนที่แพ้ชนะ
ไปสไลเดอร์ไปไปสไลเดอร์ไป มา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนน้ำนะเราเล่นสไลเดอร์มาหมดแล้วนะที่ไปเล่นสูงสุด
มี สูงสุดก็ไปเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ป้าเอาด้วยขอถือโทรศัพท์ไปเล่นแล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวมันจะหายไหมอ่ะ
ไม่เอาจับไว้เอาจับไว้
เหรอ
ขอ
โอ้ยเอาเอาเสื้อน้องเปิดแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกด stop ก่อนกด stop ก่อน จะเล่นอันไหน อันนั้นเล่นไม่ได้อันนั้นมันใหญ่ไปอันนั้นให้กอเล่นคนเดียว ไหนจะเล่นอันอื่นอันนี้ไหมอันนี้ไหมนี่นี่ ไหนก็อาจจะเล่นอันไหน อันนี้เหรอ อาจจะเล่นสีเหลือง โอ้มาไปเล่นกับป๊านะห้ามลงไปเองนะ ถือถือสองมือห้ามปล่อยนะ ห้ามปล่อยนะ เอาถ่ายหน้าตัวเองไว้ถ่ายหน้าตัวเอง ห้ามปล่อยนะ หากอที่กออยู่ตรงไหน นั่งนี่นี่นั่งแบบป๊านี่ โอ้โห น้องอาไม่กลัวเหรอเนี่ยกลัวไหม
กลัว
จะเล่นสไลเดอร์อีกเหรอ ไป จับมือ เดี๋ยวอีก จะขึ้นไปเองเหรอเอาไปขึ้นไป หันหน้ามา
เล่นอันใหญ่มาคุณ
เหรอ
เอ้ย เนี่ยเราก็ไปเล่นนี่ไป
แกรอกันสิ โอดินจับน้องไว้หน่อย เอาน้องขึ้นเอาน้องขึ้น ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาปิดแล้วใช่ไหม ตั้ม
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรากลับแล้วนะ
ไปแล้วนะก่อนไปแล้วนะก่อน จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
บาย